ท่านจะสร้างเมรุนี่ กว่าจะสร้างได้ ท่านต้องปรึกษาหารือ ปรึกษาหารือครับ พระครูสุตตะเพิ่นก็ขอปรึกษาหารือ เอิ้นคณะกรรมการวัดมาประชุมปรึกษาหารือ สิหาเงินไสเนาะ กรรมการนะครับ ในการจัดสร้างเมรุนะครับ ซึ่งก็มีอยู่ 10 ท่านดังนี้ ก็มีท่านพิเชษ คันสิเบิ่งวัดส่งเสริมสุขภาพ เบิ่งอยู่หา ร่วมจิตวิญญาณ นั่น นี่คือการจัดสร้างเมรุ นอกจากจะมีความสะอาดเรียบ ลานวัดสะอาด ลานใจสะอาด พระคุณเจ้าเพิ่นเฮ็ดเป็นตัวอย่าง ผมสังเกตเบิ่งติดตามทางเฟซทางไลน์เพิ่น ท่านพระครูสุตตารัตนานุกูล ใส่ตะอังสะ กวาดลานวัดเหงื่อแตกจ้าดๆ เวลาเขาเบิ่ง เห็นแล้วมันก็เห็น สวัสดิ์ตลอดจนผู้ศรัทธา ในการทำบุญก็ได้ต่อยอดมาเรื่อยๆ มีพี่น้องมาร่วมสมทบ นี้เฉพาะตัวเมรุ เฉพาะตัวเมรุนะครับ เฉพาะตัว 628,600 หาสุดท้ายผู้ละ 99 บาทก็มี นี่นะครับ จุดธูป ไปด้านโน้นเลยครับยาย ด้านหน้าพระคุณเจ้าเลยครับผม โภ ภะคะวา พุทธา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ ธัมมัง นะมามิ สะระเณนะ สะหะ ภันเต วิสุง ตติยัง
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต สัมพุทธัสสะ นะโมตัส
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะภะคะวะโต
ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ
ทุติยัมปิ ยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ
ทัง สมาธิยา สิกขาปะทัง สาวาทา เว
ส เวระมะ
ระมะณี สิกขา เลนะ โภคะสัมปทา
รัตนานุกูล ได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์
จังหวัดกาฬสินธุ์ พระเดชพระคุณพระเมธีวัชรมา พระครูสุตตรัตนานุกูล เจ้าอาวาสวัดกุดอ้อ เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดกาฬสินธุ์ พ.ศ. 2564 พระครูสุตตรัตนานุกูลได้รับ
รับเลยครับผม
สัมมาสัมพุทธายะ เวทนายะ สัมมา อทุกขมสุขายะ เวธัมมา เนววิปากา มหคตาธัมมา ปุเรชาตปัจจโย ปัจจโย อินทรียปัจจโย ชา
แบบนี้เจ้าหน้าที่ได้วางเป็นผ้าไตรมาเทียบนะ เทียบที่หน้าครับ วางของที่ผู้สาโยมครับ พร้อมกันครับ สาธุ ครับ เรียนเชิญทุกท่านกลับที่เดิมครับ กราบนี้
สังขารา อุปาทวยธัมมิโน
แล้วตอนถวายก็ให้ท่านประธานได้ นะโมตัสสะ ปะฏิชานาตุ เอตัง ชาปะนะธะนัง มหาชนัสสะ สาธุ ครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ท่านอาจารย์ ท่านเจ้าคุณพระเมธีวัชราจารย์ครับ เชิญ เครื่องไทยธรรมนะครับ นั่งที่เดิมเด้อ แม่เด้อ ปัจจัย เอาลูกไหนพอเนาะ ครับ กราบขอบพระคุณนะครับ ครับ เข้าไปเลยครับ ให้ครบพระคุณเจ้าเลยครับ เข้าไปเลยครับ ลูกหลาน คุณพระเมธีวัชราจารย์ครับ เรียนเชิญครับคุณแม่ครับ สาธุ สาธุ ครับ นั่งที่
ท่านอาจารย์พระครูสุตตรัตน แล้วก็เสร็จสิ้นไปเรียบร้อยสวยงาม ถามหลวงพ่อเจ้าคุณว่าเมรุหลังนี้งามบ่ ตอบสองคำ บอกว่าสวยงามมาก แต่บ่อยากได้ ตรงกันทุกคนเลย แต่ก็ นั่นถึงบอกว่า อยากดูเจ้าอาวาส ดูวัดให้ดูการพัฒนา อยากดีๆ คืออะไร แข้วดี นี่ต้อง ฟันบ่หลอแบบนี้ ก็ต้องได้ว่า
ปติ อิจฉิตัง สมิชฌตุ จันโท วุฑฒาปะจายิโน จัตตา พะลัง อะยัญจะ ติตัง ทีฆะรัตตัง อะยัญ นิทัสสิโต เปตา ปะทินนัง ตุมเห ญานุภาเวนะ รัต
แต่จริงๆ พวกเราก็มี
สอง สาม
ไปรับประทานอาหารกลางวันด้วย ที่ผู้ที่ได้รับมอบหมาย
ให้มารับบุญรับกุศลเด้อ ลูกหลานเด้อ สุขทุกคน
เรียนเชิญคณะเจ้าภาพนะครับ ลูกหลานตำบลสุขสวัสดิ์นะครับ อาจารย์นายแพทย์สมชัย พานิช
ล้างน้องก่อน
ท่านหัวหน้าแขกผู้มีเกียรตินะครับ เรียนเชิญที่ศาลาการเปรียญนะครับผม ทางวัดได้จัดเตรียมสำรับอาหาร น้องๆ ศิษย์วัด น้องๆ ศิษย์วัดครับ การเปรียญครับ พาท่านเดินไปที่โน่นเลยครับผม เราเป็นเจ้าภาพ เราบริการท่านเลยนะครับ ที่
โอเคครับ
ครับ ไป
ไม่กล้วยขึ้น
หลาย ปล่อยเลยก็ได้เนาะ มันมีครับ มียังจะไปลงมาไปเห็นละ เอา ผู้เอาไปใส่
อาจารย์ พอจะ โอเค โอเค จุดนี้
สีมันหนา
แล้วเดี๋ยวที่จะสร้างแบบเอาแต่งหน่อย
เข้าไป เออ
ใส่
นี่ ใส่ตัวนี้ มันหัวตัวมันหย่อนลงมา มันเลยลง น็อตตัวนี้มันต้องเอาขึ้นเทิงๆ
ปืนมาใส่
นี่เหตุมันหย่อน
แห้ง